พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เลิกทำแบบนี้ได้แล้วค่ะ ซี เอฟ เข้ามารัวๆ แล้วต้องมานั่งตอบแชท ดูคำสั่งซื้อเอง หยุดเลยค่ะ ถ้าคุณใช้ SHIPPOP OMS เนี่ย คุณสามารถที่จะส่งลิงก์สรุปคำสั่งซื้อผ่าน inbox ของลูกค้าได้เลย เวลาลูกค้านะคะเขาสั่งซื้อของจากเพจเรา มันจะมีลิงก์สรุปคำสั่งซื้อส่งไปทาง inbox ของลูกค้าเลยค่ะ เวลาลูกค้าจะจ่ายเงินก็แค่คลิกเข้ามา อ่า จากนั้นลูกค้ามีหน้าที่นะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรก็คือข้อมูลนะคะ การโอน แล้วก็แนบสลิปเข้ามา ตัวลิงก์ตัวนี้สามารถที่จะตรวจจับสลิปปลอมได้ด้วย ส่งสลิปผิดมาใช่ไหมคะ ส่งรูปอะไรมาไม่รู้ เห็นไหมคะ ระบบจะขึ้นมาเลยว่าตรวจสอบไม่พบสลิปการโอนเงินนะคะป้องกันลูกค้ามิจฉาชีพได้อีกต่างหากนะคะ ระบบดีแบบนี้นะคะ ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ SHIPPOP OMS ระบบจัดการสต็อก จัดการร้านค้าออนไลน์ครบวงจรใช้ฟรี ตรวจสลิปฟรีไม่จำกัดเชื่อมเพจไม่จำกัดด้วยเหมือนกัน ถ้าสนใจใช้ระบบนะคะ add เลยนะคะ หรือจะทักมาที่ inbox ก็ได้นะคะ SHIPPOP OMS ใช้เลย